สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JJ Story นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการปล่อยสินเชื่อนะครับสำหรับธนาคารออมสิน สินเชื่อที่เขาปล่อยก็จะเป็นสินเชื่อการจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์โดยหั่นราคาดอกเบี้ยเหลือเพียง 0.49% รายละเอียดก็จะมีดังนี้นะครับผม โดยธนาคารออมสินนะครับเขาก็จะร่วมกับบริษัทเงินสดทันใจ ลดอัตราดอกเบี้ย สินเชื่อจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เหลือเพียง 0.49%หรือเท่ากับ 11% ต่อปีสำหรับผู้ที่ยื่นขอสินเชื่อ ในช่วงเวลาโปรโมชั่น 2 เดือน จะได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนี้ตลอดอายุสัญญา ทั้งนี้เปิดรับจำนำทะเบียนทั้งที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ปลอดภาระหนี้ และที่ประสงค์จะรีไฟแนนซ์เพื่อลดภาระดอกเบี้ยสัญญาเดิม ซึ่งคาดว่าจะช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือเพิ่มสภาพคล่องในชีวิตประจำวันของผู้ที่เดือดร้อนได้ นอกจากนี้ธนาคารยังเปิดจุดบริการสินเชื่อจำนำทะเบียนภายในสาขาธนาคารออมสินจำนวนมากกว่า 550 แห่งทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มช่องทางแก่ผู้ที่สะดวกใช้บริการที่สาขาของธนาคาร โดยมีทีมงานของบริษัทเงินสดทันใจจำกัด พร้อมมอบบริการด้วยขั้นตอนที่สะดวกรวดเร็ว ให้ผู้ที่ผ่านการอนุมัติสินเชื่อ สามารถรับเงินได้ภายใน 15 นาที ท่านผู้ที่สนใจสามารถไปติดต่อขอสินเชื่อที่จุดบริการเงินสดทันใจ ภายในสาขาธนาคารออมสินกว่า 550 สาขา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และยังสามารถตรวจสอบรายชื่อสาขาธนาคารที่ให้บริการได้ที่ www.gsb.ro.th และที่สาขาของศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจจำนวนกว่า 5,000 แห่งทั่วประเทศ ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดเกี่ยวกับสินเชื่อจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของธนาคารออมสินที่ร่วมกับบริษัทเงินสดทันใจ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ